Yay for me, Luigi!
มาครับ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่าน วันนี้ มาเล่นโหมด Blox Fruits กันครับ เดี๋ยวเราจะมาเชิญกันเลย มา เปิดไฟก่อน อันนี้เรา quest นะ เราเล่นไป คนที่รับ quest ก็เล่นไปครับ ผมจะปล่อยแล้วนะ อันแน่อันแน่อันแน่ มาทุกคน เฮ้ย เสียดายนะ โอ้เสียดาย ไป เฮ้ย เย้ ตอนนี้เรามีประมาณ 4,000 บาท ยังไงต่อ ไงต่อ จังหวะนี้ จังหวะนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองแล้ว quest ที่เกาะอื่นด้วยนะ เราไปก่อน ตอนนี้เดี๋ยวจะซื้อ Blox Fruits ก่อน ไม่เคยซื้อเลย Blox Fruits เราใช้ อะไรดีครับ Blox Fruits ตอนนี้ นี่คือ Blox Fruits เริ่ม 5,000 ผมเริ่มแนะนำนะครับ แนะนำ คนที่เล่นมือใหม่ ผมแนะนำอันนี้ครับ บักกี้ ประมาณ จะไม่ได้แต่ว่าถ้าแนะนำผมเอาเป็นบูมก็ได้ คนที่เป็นมือใหม่ ช่วยได้ดี ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยววันนี้เราจะสอนฟาร์มนะแค่นั้น ไป คือเราฟาร์มไปเรื่อยๆแค่นั้นน่ะ เราจะยิ่ง level up อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ไปก็ปล่อยไปเลย สองครับ ถอนครับ เรามานอกสนามครับ เฮ้ยเราจะลงน้ำหรือเปล่าจะลงน้ำหรือเปล่า ไม่ลงน้ำบอกเลย ขั้นเทพครับ เรียกว่าขั้นเทพ ก็แบบไม่ได้ลงน้ำ ไม่ได้ลงน้ำ ไม่ได้ลงน้ำ ประมาณนี้ เลเวล14แล้วครับ ตัวเบอร์ตัวเบอร์ตัวเบอร์อะไรเนี่ย คือวิธีนะครับ วิธีแบบวิ่งเร็วๆ ถ้าตรงนี้วิ่งช้าๆ ผมใช้วิ่งเร็วนะปกติอ่ะ นี่คือการพุ่งเข้าไป จะสอนอีกมากมาย เดี๋ยวเราจะสอน defense แล้วกัน ผมจะ up แบบสุดๆไปเลย defense ตอนนี้เห็นยังครับ เลือดเป็น175ครับ เดี๋ยวเข้าไปนะ ปล่อยไส้ก่อน ไว้ ทุกคนมาดูอะไร เฮ้ยผมกลัวตายเฮ้ยไม่ตายไม่ตายโชคดีมากครับ บ๊ายบาย